สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาดูวิธีการเก็บงานกระเบื้อง เล็กๆน้อยๆครับ เป็นงานนิดเดียวครับ ซึ่ง ช่างเขาไม่มาให้เราแน่นอน
พี่น้องก็แบ่งตระกูลนะนี่มึงทำนี่นี่ทำนั่น
เคยเห็นหน้าไหมออกทีวีด้วยนะ
แค่นี้เอง นี่แผ่นกระเบื้องที่เราตัดมา มันก็จะลงตัวพอดี
พี่น้องแบ่ง
นี่รูน้ำทิ้งเก่าเราจะปิดทิ้ง
หมูหยอง หมูยอ ทำครบวงจร
ก็ในพจนารีไม่ใช่หมูหยองหมูอะไร
มีหมด
มันคนละเจ้าอ่ะไม่รู้
มีหมดครบวงจร
ยี่ห้อโอชา
เนี่ยกระเบื้องเศษภายในบ้านที่เรา เหลือใช้แล้วเก็บไว้หลายปีแล้วก็สามารถนำมาใช้ได้ครับท่านผู้ชม
ชื่อโอชาเขาแก่ บริษัทตั้ง
ลูกหลานเขา ที่นี่เขาซื้อมาตึกเมืองโบราณ โอชา ข้าวหมูก็ต้องค่อยเดียว ซื้อที่ซื้อแถว ที่ ติดเมืองโบราณที่ซื้อกว้าง
ในซอยก็กว้านซื้อหมด
ซื้อหมดแล้วที่
นี่ครับเราใช้ปูน สำเร็จรูปนะครับ แล้วก็นี่
เขาก็จะสบาย มันเป็นที่
เยอะมาก
ปูนอีก
ชุมชนบางทีชุมชนมาร้องเรียน
เอาอีกเอา
ปูนอีกเต็มเลย
มีกลิ่นเหม็นมั่งเสียงดังมั่งอะไร
แบบนี้เลยครับแล้วก็ ใส่เข้าไปเดี๋ยวตอนนี้เรารอปูนอีกหน่อย
พอจะมีก็มีโรงเรียนแต่ว่าลูกเขย มีโรงงาน ทำรถอ่ะลูกเขย แล้วมันมีลูกคนเดียว ลูกเขย แฟนเก่า ผู้ชายไหม แฟนเก่าแฟนเก่าไอ้ ที่บอก
มา ทีนี้ก็เอาลงเลย มันจะว้าวนิดว่าหนึ่งก็ช่างมันนะครับท่านผู้ชม
แฟนนั้น นี่เป็นผู้จัดใช่ไหมล่ะ เป็นผู้กำกับ มากกี้ แฟนเก่า นี่แฟนเก่า เป็นลูกผู้จัดเท่าไหร่ เป็นผู้จัด ผู้ไม่รู้แต่รู้ว่า ผู้กำกับเป็นอะไร
ใช่ใช่
คู่นี้เขาเคมีดีจริงๆเลยนะคะยังไงก็ติดตาม
แต่หน้าเปลี่ยนไปเยอะนะทีก็จำไม่ได้นะ
พุธพฤหัสบดี สองทุ่มครึ่งนะคะทางช่อง 3 กด 33 แล้วก็ดูมือถือกด3 plus ค่ะ ต่อที่อีกหนึ่งพระเอกหนุ่มนะคะเติ้ลภูนกรซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งเวอร์ชันของมาสวัสดีปีใหม่ของสองสีเหมือนกันนะพร้อมกับฝากละครสองเรื่องสองรสค่ะนั่นก็คือปีอนงและ
เอาเลยพี่
เดี๋ยวนี่เล่น
เป็นอีกหนึ่งหนุ่มนะคะที่ยกกระเช้านำสวัสดีปีใหม่
กินไม่คุ้มหรอก มี
นี่ก็เอาปูนขาวมายัด
น้ำอร่อย
ผสมเหนียว
มีตับตับไม่อร่อย
ละครนะคะที่จะมีสองเรื่อง
ถ้ามึงชอบกินมึงชอบ
คือ ที่ประกบคู่กับน้องพรีมรณิดาเรื่องนี้เติ้ลบอกว่า
ก็อึ้งถ้าอึ้งไปอึ้งก็ไม่กินหมูกินก๋วยเตี๋ยว กินแต่เครื่อง
ไปเจาะตามร้านเขาน่ะดี
ดีแล้วเคี้ยวไม่ได้หวังแล้วก่อนก็ดีเขาบอกว่าขาเขาชาชา มือขาเขาชาชามือเขาชาชาเนี่ยเขาว่าเป็น พวก วันสองวันจับแก้วแต่อะไรไม่รู้มันหล่นลงไปเลยชามือ เขาไปหาหมอ มันต้องอมให้ยามากินเหรอป้า คล้ายๆคลายเส้นประสาทเขาบอกเหยียบแล้วมันจืดมันชาชา
แค่นี้ก็เสร็จแล้วเดี๋ยวรอเช็ดอีกทีนึงครับ
ข้างใน
เวลามันอักเสบก็ออกมา
แล้วป้าบอกว่าขามันขานะเปิดตูดมันก็ ตอนนอนโค้งอะไร ก็เห็นแต่ อ๋อ มันจับเราถึงแล้วก็ เราเห็นแต่แกน เอานอน
ปูนดำไม่ใช้เลยนะ
เรากินเรายังไม่รู้ตัวมันเป็นยังไง ก็กิน แล้วก็ค่อย แล้วหลังจากทำเสร็จเลยเดินได้ไหม เจ เจตัวตูดมันเดินไม่ได้ พอดีที่ป้าไปเพราะอะไรเพราะว่า ป้าเป็นแผลเข้าลูก ตรงไหน ไม่ใช่ที่จุดเลย แล้วมันไม่มีหัว มันไม่มีหัว แล้วเวลากด แล้วตู้ที่ทำขามันไม่แหลก ก็ ลูกหลานก็เอาออกมาไม่รู้เอา เอามาแล้วก็เห็นต้นก็ ก็หนีอ่ะ
แค่นี้เองครับสำหรับการเก็บงานกระเบื้อง นิดๆหน่อยๆพอทำได้เราก็ทำครับไม่ต้องไปเรียกช่าง เพราะว่างานแค่นี้เขาไม่มาให้เรานะครับ นี่ครับ ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจครับสำหรับเก็บงานเล็กๆน้อยๆแล้วก็พอทำได้แล้วก็ทำครับเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ